ไปแล้วกล้องยังอยู่ที่ผมอ่ะ <tidak> คือปกติที่ผ่านมาหลายๆเรื่องนะครับพอนักแสดงจากไปเนี่ยกล้องจะตามไปกับนักแสดงหมดเลยนะครับก้องขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับ <Bhar ati> คือผมกลับมาถนัดครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับที่ผ่านมาเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้ทําผ่านระบบสตูดิโอหมายถึงว่าผม ผมเป็น one stop service เลยครับคือทําตั้งแต่เขียนบทยันถึงเอาหนังเข้าโรงฉายเลยเพราะเรารู้สึกว่าถ้าทํากับระบบสตูดิโอเนี่ยอาจจะต้องรอคิวนานแล้วช่วงนี้วงการละครโทรทัศน์เนี่ยไม่มีงานเขียนบทมาให้ผมเขียนเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่เฉยไม่ได้แล้วอ่ะอยู่ๆนี่มือถือผมก็ไม่ดังเลยผู้จัดทั่วฟ้าเมืองไทยที่เคยรู้จักก็ไม่มีใครโทรหาเลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าโทรศัพท์ไม่ดังเราก็ต้องโทรออกแล้วละ่ะผมก็เลยโทรไปชวนทุกคนแหละครับที่ผมพอจะรู้จักว่าเขามีสตางค์อ่ะ ก็ชวนมาร่วมลงทุนกับภาพยนตร์นะครับผมเลือกที่จะโทรหาคนจํานวนเยอะโดยเอาเงินจำนวนน้อยๆจากแต่ละคนมาหลายๆคนมารวมกันก็เป็นเงินจานวนเยอะใช่ไหมครับมันทําให้เรามีเงินออกมาทําหนังได้โดยที่ไม่ต้องผ่านระบบที่เคยทํามาครับแต่มันก็มีมีข้อให้เรียนรู้นะครับคือผมต้องทํายันเอาหนังเข้าโรงฉายเลยอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นการเรียนรู้ใหม่ๆดีผมเชื่อว่ามันเป็นวิธีใหม่ในการทําภาพยนตร์สําหรับผมนะครับคือผมเชื่อว่ามัน,มนเป็น มันเป็นทางเลือกที่ดีนะครับสําหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยถ้าวงการทีวีมันไม่มีอะไรให้ทําในช่วงนี้นะครับผมก็ลองหาวิธีนี่หาวิธีที่แบบว่าสร้างสร้างภาพยนตร์กันนะครับคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรใารใช้วิธีนี้แล้วคือไม่ไม่คิดเลยไม่คิดเลยว่าผมจะต้องมาใช้วิธีนี้นะครับด้วยเหตุจริงๆเลยผมรู้สึกว่าชีวิตผมผมรู้สึกว่าเอ้ยเราก็คงมีงานเขียนบทตลอดไปแหละเราใชย่างนั้นมาตลอดนะครับ พียงแต่ว่าอยู่ๆเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะฉะนั้นม้าตัวที่เราเคยขี่อยู่ๆมันนอนนิ่งอ่ะพอม้านอนนิ่งเราก็ต้องลงเดินนะเนาะแต่โชคดีที่พอลงเดินแล้วกลับเจอหนทางใหม่เรารู้สึกว่าเออมันเป็นหนทางที่ดีจังเลยครับได้เรียนรู้ได้ได้ได้จ้าง PR Marketing ตติ้งมามาทำงานกับเราอ่ะจนถึงเอาหนังเข้าโรงฉายด้วยตัวเองเนี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมันดีจังเลยครับขั้นตอนไหนกวการไหน ปรับต้องต้องขยันขึ้นครับต้องขยันขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนนี้เนี่ยผมทําหนังถึงแค่ปิดกล้องก็เสร็จกันที่เหลือก็เป็นสดิโอเขาก็ไปทําโฆษณาทําร์มาร์เก็ตติ้งทำโพสทำทีทำซีจแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผมปิดกล้องหนังปั๊บเนี่ยผมก็ต้องวางแผนดูในลายอัพว่าเฮ้ยหนังจะเข้าฉายเดือนไหนนะเราจะไปชนกับเรื่องอะไรนะมี PR Marketing ก็ตตงยังไงต้องทํานะซึ่งมันก็มีข้อดีอย่างที่บอกครับเราก็ไปจ้างมืออาชีพด้านนี้เนี่ย มาเป็นซัพพลายเออร์ให้เราเพื่อจะตอบโจทย์นายทุนอย่างที่บอกนะครับพอเรามีนายทุนหลายๆเจ้ามาร่วมกับเราเนี่ยมีทั้งจากกลุ่มร้านอาหารกลุ่มอสังหาริมทรัพย์หรือว่าจากกลุ่มที่เขามีเงินนะครับเขาก็ชวนเพื่อนๆเ,เข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีจังเลยที่เราได้เงินจํานวนน้อยจากคนจํานวนอะๆอ,อัตราเสี่ยงเขาก็น้อยลงเขาก็นึกสนุกในการที่จะมาลงกับพักคนไทยผมเชื่อว่าด้วยวิธีนี้เนี่ย มันจะทําให้เรามีเ,มงเงินเข้ามาในอุตสาหการรมภาพยนตร์ไทยเนี่ยมากขึ้นครับาาก,การหาทุนยากกว่าที่คิดการหาทุนยากกว่าที่คิดไหมไม่ยากเพราะว่าผมมาโชคดีผมเป็นคนที่มีพรสวรรค์คือผมมาหน้าด้านผมไม่อายที่จะโทรไปถามว่าสนใจไหมผมมีโปรเจกต์นี้นะและแน่นอนว่าผมก็ได้รับรอยยิ้มพร้อมคำปฏิเสธมานับไม่ถ้วนเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมสําหรับสิ่งนี้เราเพียงแค่อย่อยา,อยาท้ออย่ารู้สึกอายว่าฮ ไปขอเงินเขามาทําแล้วก็ไม่เอาด้วยอย่าเพิ่งท้อน,นะครับผมเชื่อว่าผมเป็นคนเขียนบทภาพยนต์ที่ไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นเลยเพียงแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนเขียนบทภาพยนตร์ที่ไม่ยอมแพ้ผมเดินหาเงินไปเรื่อยๆจกนกระทั่งมีเงินมาทําแล้วด้วยวิธีนี้นะครับปีนี้ผมจะมีหนังอีกหนึ่งเรื่องซึ่งจะ,ะแถลงข่าววันที่14เดือนหน้าเอ้สิเดือนนี้นะครับรอรอฟังข่าวกันนะครับกับนการภาพยนตเองปีที่แล้วเองก็ได้ทำความสำเร็จมากๆในการได้เ้าสิ่ง โอ้ยอันนี้ดีใจนะผมถือเป็นบทหมายที่ดีมากเลยคือหลานมาเนี่ยเข้าถึงแบบว่า15เรื่องสุดท้ายในยเข้าชิงออสการ์นี่ผมถือว่ามันไม่ธรรมดานะโอ้โหโลกเรานี่หนังมันเป็นแบบร้อยเรื่องพันเรื่องอะ่ะแล้วเขาเลือกหนังเราเข้าไปเป็นหนึ่งใน15ผมว่าเราควรจะประโคมข่าวนะครับถึงแม้ว่าจะเข้ารอบห้าไหมจะเข้าชนะไหมอันนี้ผมไม่จําเป็นแล้วผมว่าเราชนะตั้งแต่เขาหัานมามองประเทศเรา ว่าเป็นคนที่ทําหนังเข้ารอบ15เรื่องแล้วนะค,ะร,ะครับในฐานะักเขียนของเองนะกับดูกับเองมองว,ว่าโครงการภาพยนตร์ไทยมันงม,มันพัฒนาไปขนาดไหนแลว้วเพราะว่ามาถึงระดับที่แบบออสการ์มองเห็นแล้วโครงาการผมว่ามันพัฒนาไปมันเป็นกลิ่นของความความหวังแล้วกันมมนเป็นกลิ่นของความหวังนะครับหลานมากคือความหวัง,งจริงๆผมรู้สึกว่าส่วนหนึ่งนะครับแม้ว่าเราอาจจะลดลงในแง่ของ การผลิตละครโทรทัศน์แต่ว่าเราขยายใหญ่โตขึ้นในแง่ของการผลิตภาพยนตร์ซึ่งมันจะสามารถเป็นซอฟต์แวร์ได้ในอนาคตผมเชื่ออย่างนั้นนะครับตกไฟต่อพี่จริงนะครับโอ้โหุกไฟมากคือหลานมากเข้าจริงนี่ผมรู้สึกว่าอดีจังเลยหมุดหมายหนังไทยมันเริ่มมาแล้วถึงแม้ว่าหนังผมจะไม่มีโอกาสได้ไปไกลเท่านั้นหรือจะไปได้ไกลเท่านั้นนะครับผมถึกว่ายินดีมากๆและผมอยากให้คนไทยเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชื่นชมหนังไทยด้วยกันเองเถอะ ผมรู้นะครับว่ามันยากการที่ผมรู้สึกว่าการที่เรารวมกลุ่มคนให้เกลียดในสิ่งเดียวกันน่ะมันอาจจะง่ายกว่าการรวมกลุ่มคนให้รักในสิ่งเดียวกันแต่ถ้าเราเริ่มต้นรวมกลุ่มคนให้รักในหนังไทยผมเช <Meng> ื่อว,ว่ามันจะพาให้หนังไทยเนี่ยไปได้ไกลามากขึ้นครับเพราะฉะนั้นนะครับเราลองมาเริ่มพยายามรวมกลุ่มคนให้รักในสิ่งเดียวกันดีไหมครับขอครับขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนมากๆครับรองการ้นทีีบ้านอนยังไงบ้างตอนนี้มีความหวังขึ้นมาพอจะมีความหวังไับวาหสำหรับผมนะครับถ้าพูดแบบหน้ามันไส้หน่อยพูดแบบไม่โกโหกไม่รักษาลุกนะครับผมเชื่อว่าถ้าคนขนาดพิงลำพะเพิงที่มีคอนเน็ชันกับผู้จัดทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยโทรศัพท์เงียบไปเป็นปีนะผมไม่มีงานเขียนบทมาเป็นปี ที่เขายังคงทาอยู่ส่วนใหญ่ก็ใช้พนักงานประจํากันแล้วอ่ะผมเชื่อว่าพนักงานฟรีแลนซ์ทั้งหลายอ่ะเราต้องปรับตัวแล้วนะครับความช่วยเหลือจะไม่เดินทางมาถึงถ้าเราไม่กลุยทางรอนะครับเพราะฉะนั้นนะเราต้องเริ่มเกลี่ยทางรอไว้ก่อนแล้วความเดินความช่วยเหลือจะเดินทางมาถึงเรานะครับอย่างตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมได้รับความช่วยเหลืออย่างมากเพราะว่าผมไม่อยู่เฉยๆผมเกลี่ยทางรอความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นฟรีแลนซ์ปรับตัวนะครับผม ผมผู้จัดเยอะมากที่ผมผู้จักนะครับเขาไม่โทรหาผมแล้วแบบโอ้โหผมนี่ครบเครื่องนะโทรศัพท์ยังเงียบอ่ะน้องนองฟรีแลนซ์เชื่อพี่เถอะปรับตัวกันนะครับ